สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีลุงป้า เอาอาสู้ขู่ทุกคนครับพบพ้อกับผมทวีคนเดิม อีกคือเก่าครับคนผู้เก่าคนผู้หาย มื้อนี้ถือโอกาสลงเลขความฝันของแอดทวีคนเดิม ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอยู่ภายในบริเวณวัดนะครับ วัดป่าลงน้ำจันทร์อยู่ทางบ้านแอดเองพี่น้อง นะครับขออนุญาตปูทายถ้ำ นะครับอยู่ที่กุฏิล่างของหลวงปู่พี่น้องนะครับหลวงปู่ก็ย่างมาหาเบิ่งหนึ่งหัน นะครับเนาะ เอาฝากพี่ฝากน้องสู่ขู่ทุกคนนะครับพี่น้องเบิ่งคลิปเบิ่งให้มันจบเด้อพี่น้องเด้อ นะบรรยากาศนะครับเลขความฝันของแอดทวีคนเดิมเมื่อคืนนี่ฝันพี่น้อง นะครับ ฝันว่าจังใดนะครับเลี้ยงเล่าเป็นมั่งใดที่เว้าสู่พี่น้องฟัง เมื่อคืนนี่นะครับแอดไปเสียงเลข8เม็ดเดียวนะครับพอแอดนั่นฟัน8งวดนี้ฟัน8เม็ดเดียวงวดที่ผ่านมาแอดฟันที่4เม็ดเดียวนะครับงวดก่อนแอดฟันที่2เม็ดเดียวเข่า02งวดก่อนฟัน4เม็ดเดียวเมื่อล่าสุดพี่น้องมันก็เข่าที่44กับ46นะครับงวดก่อนปุ่นกับฟัน1มันก็เข่า12นะครับงวดนี้แอดฟันที่8เลยก็เลยเสียงเบิ่งว่า ป้ามันคือหลายตัวแท้ขอเสียงเลขเบิ่งก่อนหน้า มันสิเป็นตัวใดแน่ตัวประกบกับ8นี่ก็เลยวางสิพี่น้องเอาไว้หัวบอล เลยฝันล่ะพี่น้องเมื่อคืนนี่ฝันคักฝันแน่ฝันเห็นตัวแดงจึงครึ่งพี่น้อง ฝันเห็นตัวแดงจึงครึ่งพี่น้องแดงคักแดงแน่6ตัวพุ่นเด้พี่น้องเลข บ่แม่นฝันแค่ตัว2ตัวเด้6ตัว มีคนมาเขียนเลขให้6ตัวพี่น้องนอนอยู่เฮือน นะครับก่อนจะนอนก็เอิ้นใส่อีพ่ออีแม่เอิ้นใส่น้องสาวน้องชายที่เพิ่นตายไปแล้วรูปเพิ่นอยู่ข้างหัวบอนข้างนอนล่ะพี่น้อง นะครับก็บอกเพิ่นว่าโอ้ยมาบอกเลขลูกเลขหลานในลูกเต้าในเด้อแล้วถูกยากเลยแม่เอ้ยดอกเอาตามตัวตรงๆแดงยังครึ่งนี่เด้อได้ว่าจังซี่พี่น้องนะครับก่อนที่นอนเมื่อคืนนี่ นะครับบาดนี้ นอนลงไปพี่น้องนะครับฝันบัดนี้พี่น้อง ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย อุ้มเด็กน้อยผู้น้อยๆเกิดใหม่แดงจึงครึ่งคือจังหนูน้อยที่ว่าเฮาไปกวนหนูซิ่งพี่น้องยามเฮาเกี่ยวเข่าแต่ไปกวนหนูซิ่งหนูซิ่งมาท่านมืดตาพี่น้องตัวแดงๆซั่นน่ะอุ้มเด็กน้อยพี่น้องอุ้มเด็กน้อยมาขึ้นเนี่ย ห่วยเด็กน้อยมันก็เป็นหนึ่งซั่นแล้วที่ว่าในใจพี่น้องคิดว่านะ อุ้มเด็กน้อยบาดนี้ อาจเห็นผู้หญิงบัดนี้ผู้หญิงมาหา ผู้หญิงมาหาบัดนี้ว่าจะเอาบ่ลูกว่าซั่นว่า จะเอาให้ซั่นว่า เอาให้ก็จะเอาตัวบ่มีผู้เลี้ยงเลยวางสิพี่น้องในความฝัน นะครับเด็กน้อยผู้นั้นเพิ่นว่างอยู่บ้านห่างๆจักว่าบ้านผู้ใด นะครับจักว่าบ้านผู้ใดจักว่าบ้านเป็นบ้านหรือเป็นวัดก็บ่ฮู้ นะครับ เด็กน้อยผู้นั้นนั่นว่างอยู่คอรออยู่ในเฮียนห้าง ห้างบ่มี คนเบิง นะครับบัดนี้แอดก็เลยไปอุ้มเอามาเลยมีผู้หญิงผู้หนึ่งมาเว้าว่าสิเอาบ่เด็กน้อยสิเอาให้ซั่นแอดก็เลยอุ้มเอาพี่น้อง ในความฝันน่ะพี่น้อง อุ้มเอามาบัดนี้เพิ่นก็เลยเอาปี้น้อยมาให้พี่น้อง ปี้น้อยมาให้ปี้เป็นกระดาษพี่น้อง เป็นกระดาษให้แม่นกระดาษหยังเปิดเบิ่งเอาซั่นมาพี่น้องเปิดเบิ่งตัวเลขแดงจึ้งครึ่งพี่น้อง6ตัว นะครับจากสิแม่นบ่แม่นล่ะพี่น้องอยากสิมาหลอกมาหลอนคือจังงวด309น่ะผมเบิดเข่า2ถุงปุ๋ยพุ่นพี่น้อง <laughs> พี่น้องเอ้ยอักซื้อเอาบ่หน่อยเส้นเขาบ่หน่อยพี่น้องภาษา309นะครับผู้ใดถามก็บ่บอกพี่น้องบอกแต่2ตัวบอกแต่09ระวังฟาด309มันบ่หน่อยบาทบ่มีจักตัวพี่น้องงวดนั้น เอางวดที่6ตัวเพิ่นได้พี่น้องแต่ว่าฝันคนละหม่อง นะครับฝัน6ตัวนี่ฝันอยู่บ้านหรือสิเป็นอีแม่ มาบอกก็บ่ฮู้จักเด้อพี่น้องเด้อหรือสิเป็นอีแม่มาบอกก็บ่ฮู้จักเพราะว่าก่อนนอน ก็เลยเอิ้นใส่เล่านะครับเอิ้นใส่อีแม่อยู่หม่องรูปเล่านั่นล่ะมาบอกเลขลูกแหน่มาทุกข์มายากแท้ ถามตรงตรงก็เปียงแม่แดงครึ่งได้เปียงเลยว่าจังซี่ นะครับนี่ก็ใน ก่อนสินอนน่ะบัดนี้ในความฝันก็มีผู้หญิงเอาปี้กระดาษมาให้เพิ่นได้บอกให้เปิดเบิ่ง เพิ่นถามอยู่ว่าจะเอาบ่เด็กน้อยเอาอยู่แล้วบ่มีผู้เอาซั่นว่านะ บัดนี้เพิ่นก็เลยเอาปี้เลขให้นำ ปี้หนังสือนะปี้กระดาษนะพี่น้อง เปิดเบิ่งตัวเลขแดงจึงครึ่งพี่น้องตัวใดพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันบัดนี้ เอา ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำกันเด้อ สายกับเขาดีดีดอกยามเฮ็ดคลิปพี่น้องเฮ็ดคลิปอยู่เด้อแม่นโทรมาดีผู้โทรก็ได้ก็ทุนผู้เก่าล่ะโทรมาอยู่เรื่อยๆพี่น้อง นะครับให้ผู้อื่นมาโทรมานำแหน่จะโทรมาดูหลาย นะครับฝ่ายอื่นเพิ่นก็สิโทรเข้าคือกัน นะครับเอาพี่น้องนะครับบ่ได้จมได้ให้เด้อรับทุกสายล่ะถ้ามาบ่ได้เฮ็ดคลิปผมเฮ็ดคลิปอยู่นี่พี่น้องนะครับเอา1พฤศจิกายนมันมีเครื่องเดียวยังว่าล่ะพี่น้องทวีคนเดิมฝันแล้ว นะครับ ฝันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ6ตัวแดงจึงครึ่งตัวใดพี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำกัน นะครับ162นะครับจำได้เลยเด้อพี่น้อง จำได้ลุกขึ้นมาเขียน162 281 281 162 281พี่น้องนะครับแอดตัดออกมากับ162 281 2ตัวก็คือ28 21 81พี่น้อง นะครับ ตรงกันกับ ตัวใดวะที่พี่น้อง ตรงกับว่าเจ้าของอุ้มเด็กน้อย นะครับตรงใจเจ้าของ คือแอดนี่ ฟันเลข8เม็ดเดียวอยู่แล้วงวดนี้พี่น้อง แล้วก็ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยเด็กน้อยนอนอยู่บ้านฮ้างหลังนึงเด็กน้อยเกิดใหม่ไข่หนูซิ่งหนูน้อยท่านเหมือนตาเลยพี่น้องแดงจึ้งครึงอยู่ นะครับอุ้มเอามาพี่น้อง เด็กน้อยก็จะตีเป็น1นะครับแอดก็เลยมัก8อยู่แล้ว ก็เลยฟันไปที่81 82นี่แหละพี่น้องนะครับสมจับกับยักษ์สมกันกับจังหวะที่ว่าน เพิ่นเขียนเลขให้6ตัว พี่น้องเลข6ตัวก็ตรงกันกับจิตใจที่ของมักบัดนี้พี่น้อง อ้าวมาตรงกับกันคักกันแน่เถอะพี่น้องมันจะเป็นยังไงพี่น้องคิดเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเอา นะครับ เว้าสู่พี่สู่น้องฟังล่ะพี่น้องคลิปสั้นๆเป็นความฝันของแอดทวีคนเดิม ฝันครั้งนี้ฝันอยู่เฮียนอยู่ซ่านเด้อพี่น้อง ฝันอยู่หน้ารูปพ่อรูปแม่ นะครับงวดใดเลขสิออกผมก็บอกเพิ่นตลอดเฝ้าตลอดนั่นแหละ นะครับงวดก่อนก็จุดธูป ที่มันออก02พี่น้อง นะครับจุดธูปได้2ได้602พี่น้องได้602งวดที่มันออก02พี่น้อง นะครับงวดนี้ ได้บอกเพิ่นว่าให้มาบอกตัวเด็กจึงครึ่งในเด้อ นะครับบัดนี้มีผู้ยิ่งในความฝันน่ะ มาบอกว่าเอาบ่เด็กน้อยว่าท่านเด็กน้อยบ่มีผู้เลี้ยงเด้พี่น้องนอนขดลองงองอยู่ ผมก็เลยเอามือไปอุ้มเอาผมก็เลยว่าเอาอยู่คันเอาเนี่ยเอากระดาษแผ่นหนึ่งกระดาษปี้นี่เปิดเบิ่งเอามีหยังในหัน หันว่าน่ะพี่น้องเปิดเบิ่งแล้วเป็นเลข6ตัวแดงจึงครึ่งอยู่พี่น้องผมจำได้แม่นขนาดนี้ลุกมาเขียนไว้เลยพี่น้องเมื่อคืนนี้ จากเพิ่นสิมา หลอกมาต้มมาตั๋วหรือว่าสิมาให้ เสียเงินอีกก็บ่ฮู้ นะครับเพราะว่าครั้งนั้นผมนอนอยู่ที่เมม ทางสารคาม นอนอยู่ที่เมมน้ำหลวงปู่สารคามน่ะคืนนั้นฝันว่าผู้ชายร่างใหญ่ มาบอกเลขนะครับ309นะครับงวดก่อนๆเพิ่นบอก50มันออก50พี่น้องแล้วงวดที่ต่อมาเพิ่นบอก309เจ้าของก็ว่าที่ออก309ตรงๆ นะครับก็เว้าสู่พี่น้องฟัง ว้ายพี่น้องเอ้ยอดบ่ได้ขายข้าว2ถุงปุ๋ยแล้ว พี่นางเอาข้าวมาให้ขายเลยแล้วซื้อเลขพี่น้องเป็นยังไงมันไหนเกี่ยงอ้อยห้อยผู้ขาบัดนี้ว่าเหลือแต่บอกเล่าเป่าบัดนี้โอ้ยเป่ามาโอ้ยว่าบ่บอกพี่น้องน้ำตาตกในโอ้ยมาต้มคักต้มแน่แต่น้อพี่หลอกเลยว่าอยู่พี่น้อง เอาวันนี้คงสิบ่ต้มดอกพี่น้องเพราะว่าฝันอยู่เฮียน ฝันอยู่บ้านเจ้าของ ท่านจะเป็นไปได้ก็เป็นแม่ละ นะครับคิดว่าแม่ละมาบอกอยากให้ลูก ได้เงินได้คำอยากให้ลูกโชคลูกมันคือใดก็บ่ฮู้ นะครับตัวเลขแนวทางก็เป็น162281นะครับตรงกับเลข แอดทวีคนเดิมฟันที่8เม็ดเดียวนะครับเน้นที่8เม็ดเดียวงวดนี้นะครับหาตัวไส้มีตัวไส้ก็คือ81 82นะพี่น้องนะครับตัวเน้น นะครับแอดมักก็ประมาณตัวนี้ละพี่น้อง นะครับคอยพิจารณาเบิ่งเอาได้พี่น้องเด้อในคลิปนี้ นะครับมักค่อยจัดพี่น้องคัดค่อยผ่าน ผมเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้น บ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเพียงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนี่คือเลขความฝัน ของทวีคนเดิม นะครับโค้งสุดท้ายฝันเที่ยเดียวพอ นะครับบ่เอามาฝันอีกแล้วนะฟังงวดนี้ขอให้เฮงให้ปัง ขอให้โชคให้มานรวยถึงพี่น้อง FC สู่กูทุกคน รวยยกช่องกันได้พี่น้องเด้อให้แตก6โตตรงๆ162 281พี่น้องนะครับพี่น้องมักค่อยไปจัดไปหากันนะครับตัดเลนก็คือ28 21 81ได้พี่น้องเด้อนะครับตามตัวขึ้น162 281พี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปความฝันของทวีคนเดิมในครั้งนี้ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังลำลำรวยๆเงินทองไหลมาที่มากคือจังสายน้ำบ่ขาดสายกระเป๋าตุงๆพี่น้องกินยาบกจกกะยาได้ลงได้อพี่น้องเด้อหักกันแพงกันผมทวีคนเดิมขอกอหอยขอแขนน้ำพีน้ำนองน้ำป่าน้ำลุงนะครับ FC สัวฝ่าเมืองไทยสู่ขู่ทุกคนซอยเป็นแรงเคี้ยแรงผลักดันซอยขอมากดไลค์ซอยขอมากดแค่ให้ลูกให้หลานช่องน้อยๆทวีคนเดิมช่องกำพากำพ้อยน้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากพี่ฝากน้องสู่ขู่สู่คนขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีสู่ขู่ทุกคนนะครับที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับสำหรับคลิปนี้ความลาพระจากพี่จากน้องในคลิปความฝันของทวีคนเดิมฝันโค้งสุดท้ายนะครับแม่มาบอกตัวเลข6ตัวตรงๆก็คือ6 1 6 2 2 8 1นะครับตัดเลขคือ2 8 1 1 8 8 1เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ